สวัสดีครับทุกคน โตไวมากนะครับ จากวันที่ผมถ่ายไปวันนั้นนะเนาะมันตัวเล็กหน่อยเดียวเองนะครับ ตัวดำๆอยู่เลยนะครับ เพิ่งออกจากไข่ อันนี้ก็ประมาณวันที่ 3 ของการออกจากไข่นะครับ จากขนเล็กๆ ขนเม่น ตอนนี้เป็นขนพายแล้วครับผม คือแตกใบพายก็เรียกขนพายนะ เวลา มันจะมีขนแหลมๆก่อน อันนั้นขนเม่นเนาะที่เขาเรียกกันนะครับผม พอทีเนี้ยออกใบพายก็คือว่ามีปีกออกมาบ้างเห็นลายๆเนี่ยนะฮะ คือไวมากเลยนะครับ การเจริญเติบโตของนกเขาเนี่ย โอ้ไวจริงๆครับผม เดี๋ยวก็พากันออกบินนะครับ มองผมอยู่ <laughs> ทำชั้นนี้ได้เห็นโล่งเลยนะครับผมทีแรกชั้นแรกอะ่ะคือลองลงมาเนี่ยนะ มีเศษหญ้าหน่อยๆนะ อันนี้ทำขึ้นบนหน่อยหนึ่งเพราะตรงนี้ตากแดดนะครับผม คงไม่กี่วันก็พากันออกเดินครับผมกระโดดไปกิ่งโน้นกิ่งนี้นะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ สวัสดีครับผม